เอาอย่างยาเฮียเหล็ก
เรือกำลังมาท่านผู้ชม
เฮียเหล็กเรื่องแก้เฮียไม่ด้วย
เรือกำลังมา
ไม่
เรือกำลังมา
นี่เลยอ่ะ
เรือกำลังมา
น้ำแดงใจวายนี่ถืออยู่แล้วป่า
ถึงว่าน้ำ
เออเรือกำลังมาพุ่น
มันไหลว่ามันน้ำ อยู่กัน เออเออน่ะ
หาปลา
ห้าเส้นหกเส้นเลย
ประมงพื้นบ้านท่านผู้ชมน้ำแดงไหลเข้าบึง
ด่างละห้าด่างละสิบโตก็สิไว้หรือ
ไหน
น้ำแดงไหลเข้าบึง
สิบด่างก็ร้อยโตแล้ว
นี่แหละว่ากล้าเชียงยันล้มที่ไหนนะล้มปั้นขนมวันใส่วันขวอยู่น่ะ แล่นไปแล่นมาอยู่
เรือเข้ามาแล้วเรือ
เอาเฮียทองแดงมันจับคนเดี๋ยวมันเฮียยังมันน่ะ
บอกเขาเปิดเวลาแล้ว
มันเฮียยังไง
แล้วพอหาปลาเนี่ยละ
เห็นปะ เป็นยังไงตาลาย
ใหญ่เริ่มใหญ่เติบเลยหลายคน สามคนหมดเลยนะเรือเล่มนี้
ยามแยงอย่างเงี้ยป้าป้าเนี่ย
นะ
ยามวะเนี่ย
ยาม
เดี๋ยว มันไปบนไม้นี่ไหม
เล่มนี้ก็ อยู่เมืองเก่าที่
ถ้ามองเนี่ยแตะก้อนมันเป็นป้าบัวเลยเนาะ
ปลาบัวเวลาน้ำท่วม จอกของหนู
ย้อน
บรรยากาศน้ำบึงละหานกำลัง
มันทับ บัว
ย้อน
หนุน
ตาย
เงียงไปมันก็คล่องแล้ว
ขึ้นสูงท่านผู้ชมนี่
นะ
ฝนก็ตกแล้วฝนแหลมตามมาแล้ว
ของยาของจอบมันตายนั่นน่ะ
แหลมตามมาแล้ว
นี่
แหลมตามมาแล้ว
จอก เดินป่าจอกก็โดนทุกเป็น อันนี้น้ำทั้ง ลบน้ำไหลอ่ะ
เรือมาแล้วเรือมาแล้ว
ลบเป็นที่จอก แก่นนี่น่ะ บัวมันตายหมด
ตาเฮียมีด้วยเหรอเนี่ย
ตรงนี้แหละไม่ใช่เท้าคุณแหละ
มีแต่พูดเลย
จอดทั้งที่แล้ว
เรือกลางบึง หาปลาท่านผู้ชม นี่น้ำแดงไหลเข้ามาเด้อ
ตา ไม่ใช่
ไม่ดาวเลย
หาปลาใส่แยง ใส่แยงกลางบึงทั่วมาจากหลายจังหวัดท่านผู้ชม
รอบเลยนกบอกเลย
มาจากทั่วประเทศพุ่นเด้อเพิ่นมาหายกอีหลงยก
อืม
สะดุ้ง ใส่อีหลงใส่แยงใส่สะดุ้ง
หากวัดไหน มันไม่กี่ล้อไปได้
จอดได้ทีนี้เข้าไปไม่ได้หรอก
มีมาจากขอนแก่นพุ่นท่านผู้ชมเห็นว่า
หาหาปลาหายาไม่หลงจะเลี้ยงได้ป้านละ
เย่
ในอีหลง ใส่อีหลงใส่สะดุ้ง ยกสะดุ้ง
ลงมัน ถึง
มาจากละต่างอำเภอต่างจังหวัดหลายๆท่านผู้ชม
โอ้ยเป็นวัด
มันเอาบุญ
นี่หลงมันต้องถึงน้ำต้องถึงน้ำแดง
นะครับคนถูกเลาะ ฝั่งนี้
เฮ้ บอนน่ะ
มันเอาบุญ
วันนี้ประตูแล้ว
กระโดดเจ้ ตัวพ่อหนักแข้งไม่ได้กระโดด
ตัวนี้เราตัวนี้
นี่ก็เล่มหนึ่ง
ไม่เป็นเยอะ